นิทาน เรื่อง หิมะขาวกับกุหลาบแดง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงม่ายคนหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆในป่าใหญ่ กับลูกสาวสองคน หน้าบ้านหลังน้อย มีต้นกุหลาบปลูกอยู่สองต้น ต้นหนึ่งออกดอกสีแดง ส่วนอีกต้นออกดอกสีขาวเหมือนหิมะ ลูกสาวทั้งสองของนาง มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม ดังดอกกุหลาบ นางจึงตั้งชื่อลูกสาวทั้งสองว่า หิมะขาวและกุหลาบแดง คืนหนึ่งในฤดูหนาวที่แสนหนาวเหน็บ อยู่ๆก็มีใครบางคนมาเคาะประตูหน้าบ้านดังก๊อกก๊อก ที่หน้าประตูบ้าน มีหมีตัวใหญ่ยักษ์ มายืนขอความช่วยเหลืออยู่ มันพูดว่า ขอเข้าไปทำให้ร่างกายอบอุ่นสักครู่ได้ไหมครับ เชิญเข้ามาใกล้ๆเตาผิงได้เลยจ้ะ คุณแม่เชื้อเชิญหมีตัวนั้น ให้เข้ามาในบ้าน ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แล้วเจ้าหมี ก็กลิ้งไปกลิ้งมา ที่หน้าเตาผิงอย่างมีความสุข หิมะขาวกับกุหลาบแดง ก็เล่นกับเจ้าหมีอย่างสนุกสนาน ทั้งปีนขึ้นหลังหมี ทั้งเล่นหยอกล้อจั๊กจี้กัน ค่ำคืนนั้น หมีตัวโต จึงนอนที่บ้านของเด็กสาวทั้งสอง และกลับเข้าป่าไปในตอนเช้า เมื่อหิมะ เริ่มละลาย สีเขียวของต้นไม้ ในป่า ก็เริ่มปรากฏให้เห็นมากขึ้น เจ้าหมีใหญ่ จึงบอกกับหิมะขาวและกุหลาบแดงว่า วันนี้เราคงต้องจากกันแล้วนะ ทำไมล่ะ ทั้งสองคนถาม เพราะพอเข้าฤดูใบไม้ผลิ คนแคระใจร้าย จะออกมาทำเรื่องไม่ดี เจ้าคนแคระ ชอบมาขโมยของมีค่าของข้า ข้าเลยต้องรีบกลับไปเฝ้า ของพวกนั้นน่ะ เด็กสาวทั้งสอง ไม่อยากบอกลา แต่ก็ยอมออกไปส่งหมีใหญ่ที่หน้าบ้าน เมื่อฤดูใบไม้ผลิ ที่แสนสดชื่นมาเยือน หิมะขาวกับกุหลาบแดง ก็ออกไปเก็บฟืน ไปตกปลาในป่าลึก ทุกครั้งที่ทั้งสองออกไป ก็จะเจอคนแคระกำลังดึงเขาตัวเองออกจากกิ่งไม้ แต่ดึงออกไม่ได้ บางครั้งเขาก็พันเข้ากับเบ็ดตกปลา ทั้งคู่จึงตัดสินใจช่วยโดยใช้กรรไกรตัดเขาของคนแคระออก ทั้งๆที่เด็กทั้งสองช่วยเหลือแท้ๆ แต่คนแคระกลับโกรธแค้น และตะโกนออกมาด้วยความโมโหว่า ใครให้เจ้ามาตัดเขาที่มีค่าของข้ากัน สำหรับคนแคระแล้ว หนวดเคราคือสิ่งมีค่า เป็นสิ่งที่ทำให้มีพลังมหัศจรรย์ ถ้าครั้งหน้าเจ้าทำแบบนี้อีก ข้าจะไม่ยกโทษให้เด็ดขาด พอพูดจบ คนแคระก็แบกถุงใส่ไข่มุก เงินทองขึ้นหลังและจากไป อยู่มาวันหนึ่ง ทั้งสองคนบังเอิญเจอคนแคระกำลังเก็บเพชรพลอยอยู่ที่บนพื้นทุ่งหญ้า ทันใดนั้นก็มีหมีตัวใหญ่วิ่งเข้ามา และจับตัวคนแคระไว้ ข้าจะคืนของมีค่าให้ก็ได้ ปล่อยข้าไปเถอะ คนแคระกรีดร้องเสียงดัง เจ้าหมีใหญ่โมโห แล้วคำรามใส่ จากนั้นก็ตะปบตัวคนแคระ เพียงแค่นั้น คนแคระก็ขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้ จนสุดท้ายก็ตายไป หิมะขาวกับกุหลาบแดงที่เห็นเข้าก็ตกใจกลัวแล้ววิ่งหนีไป อย่าเพิ่งไป กรุณารอก่อน พอหิมะขาวและกุหลาบแดงหันกลับมา ก็เห็นสิ่งที่สุดแสนมหัศจรรย์ ขนบนตัวเจ้าหมีใหญ่เริ่มร่วงหล่น สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าทั้งสองคือ เจ้าชายรูปงามที่สวมเครื่องแต่งกายสีทอง ข้าถูกคนแคระสาปให้เป็นหมี จากนั้นข้าก็ต้องใช้ชีวิตในป่า แล้วเจ้าคนแคระร้ายนั้น ก็คอยขโมยของมีค่าของข้าไป พอคนแคระตาย คำสาปก็สลายไปด้วย แล้วข้าก็ได้ทรัพย์สมบัติกลับคืนมา ต้องขอบคุณพวกเจ้าที่ช่วยตัดหนวดเคราของคนแคระ ทำให้พลังมหัศจรรย์ของคนแคระลดลง ไม่นานหลังจากนั้น หิมะขาวก็แต่งงานกับเจ้าชาย ส่วนกุหลาบแดงก็ได้แต่งงานกับน้องของเจ้าชาย ทั้งคู่อาศัยอยู่ด้วยกันในปราสาทอย่างมีความสุข แม่ของหิมะขาวและกุหลาบแดง ก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ที่ปราสาทกับลูกสาวทั้งสองคน ต้นกุหลาบสองต้นที่ปลูกอยู่หน้าบ้าน ได้รับการย้ายมาปลูกในสวนที่ปราสาท และดอกกุหลาบก็ออกดอกอันสวยงามที่ปราสาทตลอดไป